สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีเว็บงานออนไลน์มาใหม่ มาแนะนำกับสมาชิกทุกคนด้วยค่ะ ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของเว็บนี้เป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ ส่วนวิธีการสมัครนะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้ว เราก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ช่องแรกให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ตรงนี้ให้กดคำว่าส่ง OTP นะคะ จากนั้นก็นำรหัสมาใส่ตรงนี้นะคะ ส่วน 2 ช่องนี้นะ เขาให้เราตั้งรหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านให้ใส่ 8-10 ตัวขึ้นไปนะคะ จากนั้นก็กดตรงนี้นะคะ เพื่อยืนยันว่าเราไม่ใช่บอทนะคะ หลังจากใส่ข้อมูลครบหมดแล้วก็กดคำว่าลงทะเบียนได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้สมาชิกเข้าสู่ระบบนะคะสำหรับเว็บนี้นะคะก็เป็นเว็บเกี่ยวกับการกดโหวตภาพยนตร์นั่นเองนะคะ หลังจากที่เรานะคะสมัครเข้ามาแล้วนะ ก็ให้ไปกดโหวตนะคะ ไปที่คำว่าภาพยนตร์นะคะ ก็กดขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เรากดคำว่าโหวตคะแนนนะคะ ก็ใส่ไปเลยนะคะให้เต็มดาว จากนั้นก็กดคำว่าคะแนนนะคะ อันนี้แอดโหวตไปแล้วนะคะ ถ้าโหวตไปแล้วมันจะขึ้นว่าล้มเหลวนะคะ ถ้าคนที่ยังไม่เคยโหวตมันจะขึ้นว่า 7 นะคะ จะขึ้นว่า 7 คะแนนก็คือสมาชิกฟรีทำได้วันละ 7 บาทนั่นเองนะคะ สมาชิกฟรีนะสำหรับเว็บนี้นะ ถอนขั้นต่ำ 20 บาทนะคะ เข้าบัญชีธนาคารของเรานะการเชิญเพื่อนนะคะ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะ จากนั้นให้เราคัดลอกตรงนี้นะคะ กดคนตรงนี้นะคะ กดคำว่าคัดลอกลิงก์นะคะ ก็จะได้ลิงก์ตรงนี้ไปนะคะ สามารถที่จะนำไปโพสต์ตามกลุ่มไลน์ตามกลุ่ม Facebook นะคะ ตอนนี้แนะนำเพื่อนเราได้ 10 บาทนะคะ ไม่แน่ใจว่าโปรโมชั่นนี้เขาจะมีถึงวันไหนนะ สมาชิกที่สนใจนะคะ ก็สามารถสมัครเข้ามาฟรีนะคะ แล้วก็สร้างรายได้วันละ 7 บาทนะคะ 3 วันก็สามารถถอนได้แล้วนะคะ ถอนขั้นต่ำ 20 บาทนั่นเองนะคะ การถอนก็กดเข้ามาตรงนี้เลยนะคะ ไปที่คำว่าบัญชีของฉันนะคะ แล้วก็กดไปที่คำว่าถอนนะ ถ้าใครถึงยอดถอน 20 บาทแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปนะ ก็กดตรงนี้นะคะ สมาชิกนะคะที่สนใจอยากจะลองทำเว็บนี้นะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็สามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เว็บนี้เกี่ยวกับการโหวตภาพยนตร์นั่นเองนะ ในส่วนของการลงทุน ก็สามารถที่จะเข้าไปที่คำว่าตั๋วหนังนี้นะคะ ก็จะมีเรทให้เราลงทุนนะคะ 3,000 แล้วก็ 5,000 บาทนะคะ ในการลงทุนนะคะ โอเคค่ะ สมาชิกคนไหนที่มีคำถามนะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ ส่วนการโหวตนะ เราสามารถที่จะเลือกโหวตได้เลยนะคะ ว่าจะเลือกอันไหนนะคะ อันนี้มันไม่ใช่ เราเป็นสมาชิกฟรีนะคะ ก็กดที่ดูภาพยนตร์นี้นะคะ คือเราพยายามดูคะแนนตรงนี้นะคะ ของเราอ่ะจะได้อยู่ที่ 7 บาทนะคะ ก็ลองกดดูนะคะ เลื่อนกดดูนะคะ ทีแรกแอดก็กดไม่ได้หรอกนะ มันขึ้นว่าล้มเหลวนะคะ มันขึ้นว่าล้มเหลว ลองกดโหวตดูนะคะ เราต้องได้ 7 บาทนะ อันนี้แอดโหวตไปแล้วเมื่อเช้านะคะ ก็เลยเราจะได้โหวตได้วันละครั้งก็คือได้วันละ 7 บาทนั่นเองนะ สมาชิกฟรีนะคะ ก็สามารถเข้ามาทำได้ทุกวันนะคะ ถอนขั้นต่ำ 20 บาทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะมาสอนวิธีการถอนเงินนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสมัครแล้วก็สอนการทำงานนั่นเองนะคะ ส่วนคลิปหน้าแอดจะมาทำคลิปถอนเงินให้สมาชิกดูนะคะ ว่าถอนเงินเข้าเร็วไหมนะคะ แล้วก็ได้รับเงินจริงหรือเปล่านะคะ สมาชิกคนไหนที่สนใจนะ อยากจะลองเข้ามาทำเว็บนี้นะคะ เป็นเว็บเกี่ยวกับการโหวตภาพยนตร์นั่นเองนะคะ ก็สามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ สมาชิกคนไหนที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะคะ แต่แอดขอแนะนำว่าให้สมาชิกดูคลิปให้จบนะคะ แล้วจะเข้าใจการทำงานนะคะ รวมทั้งรายได้ของเราด้วยนะ และการแนะนำเพื่อนนะคะว่านำลิงก์ตรงไหนไปแนะนำเพื่อนนะคะ เพราะว่าแอดได้สอนไว้ในคลิปแล้วนะ ดังนั้นสมาชิกต้องดูคลิปให้จบนะคะ แล้วจะเข้าใจการทำงาน แล้วก็การสร้างรายได้จากเว็บนี้นะคะ สมาชิกฟรีทำได้นะ ได้วันละ 7 บาทนะคะ ถอนขั้นต่ำ 20 บาทนะคะ เข้าบัญชีธนาคารนะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ